กี่ทางไก่พูด
เอาซองซองมึงเห็นหนึ่ง
เจ็ดแปด เจ็ดแปด
เจ็ดตะเลิดเปิดเปิด
ว่าราชการจังหวัดเรา
ไว้เรียบร้อยแล้วในถูกมันมีหยังก่อน ซีซีบ่
สี่สี่
โอ้มึงเมื่อกี้สาธุวันจังเป็นยังจังสาธุ
สวัสดีครับท่านผู้ชมอีกไม่กี่วันหวยก็จะออกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศการขอโชคขอหวยที่หลักกิโลผีเฮี้ยนที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่ชาวบ้านขอโชคขอลาภขอหวยในคืนวันโกนก่อนวันพระ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับ
ยีน่าเยอะหัวแน่ปอบไป
นี่คือบรรยากาศที่บ้านบึงขวาวตำบลคาราแมะอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ก็พบกลุ่มชาวบ้านกำลังนำเครื่องเส้นไหว้จุดธูปเทียนที่หลักกิโลผีเฮี้ยน เพื่อแก้บนและขอหวยกันซึ่งวันนี้เป็นวันโกนด้วยวันแข็งวันแรงชาวบ้านเชื่อว่าจะเป็นวันเปิดโชคของตัวเลขนะครับ ซึ่งวันนี้เองนะครับก็มีชาวบ้านบึงขวาวเองบางส่วนนะครับมาจุดธูปขอหวยและหลายคนก็พยายามจะเพ่งที่ธูปเสียงทายที่จุดกันเนื่องจากเลขธูปไม่ชัดนั่นเองนะครับเอาให้ท่านผู้ชมนะครับที่กำลังดูอยู่เห็นเป็นตัวอะไรบ้างเหมือนกับชาวบ้านหรือไม่อย่างไรนะครับ
ที่ไอทะลือ
ถูกข้างล่างยังบ่เห็นเนาะ
เห็นแต่มืดตึ๊บตื้อดิ
นะแม่ไอ้แม่ให้ยังหมดจิแม่
เฮ้ยเฮ้ยไม่
เขาเบิ้งเขาเบิ้ง
ไม่ไม่จะหมดไทยแม่เบิ้งโอ้ย กี่ทางไก่พูด
เป็นอะไรคะ
นายลางๆวะ
นี่ฮะ
นี่ยังวาเลยนะหายมืดเลยวะ
นี่เนาะ
ฮีเนาอ่ะจูไปนะ
ข้าจีทออครั้งเดิมไหมไอ้จิงปัด
ไปมาว่าปั๊บข้างหลังมา มาเบิ้งนะ
ถ่ายเลยบ่
แปดอีลีเลยแปดแม่แม่แม่มาแล้วเดี๋ยวควันขึ้นไปเห็นแปดเลย
ไฮโลวะ
เจ็ดแปดแมนแมนแมน
เก่าเครือบ่
เล็กมากที
เจ็ดแปดอีหยัง
กองเน่าชัดกอง
เจ็ดแปด แปดยังแปด แปดเก้า
แปดเก้า เอาซองซองมึงเห็นเรื่องอย่าง
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดแปดลางเป็นยังไงในลางตัวลาง
แล้วแต่ดวง
แล้วแต่ดวงเนาะ
ตาแต่ละตา
กูบ่เห็น
เอาออกไหนกูบ่เห็น เลยเจ็ดตะลุดเปิดเปิด
เจ็ดตะเลิดเปิดปึ้ง
เจ็ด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 
แต่เจ็ดนี่ชัดเนาะ
เจ็ดชัดแท้แล้ว
ครับผมโอ้
ในขณะที่ชาวบ้านบึงขวาวกำลังเพ่งตัวเลขจดจ่อที่ธูปเสี่ยงทายว่าตัวเลขที่เห็นนั้นทั้งสามตัวปรากฏตัวเลข อีกตัวหนึ่งไม่ชัดกำลังเพ่งกันอยู่นะครับว่าตัวอะไรกันบ้าง ต่อมา ก็มีชาวบ้านหนองบัวบาน ตำบลบัวบานอำเภอรัตนบุรีนะครับจังหวัดสุรินทร์จังหวัดเดียวกันมาตอนดึกเช่นเดียวกันนะครับนำธูปเทียนดอกไม้เรียกว่าขันห้านะเดินมาปุ๊บก็มาส่องด้วยนะมาส่องที่ตัวเลขของชาวบ้าน จุดก่อนหน้านั้นแล้วนะครับว่าเอ๊ะตัวอะไรเหมือนกันจากนั้นนะครับก็ มานั่งที่ หลักกิโล จุดธูปเทียนแล้วก็บูชาขันห้าเพื่อขอโชค กับหลักกิโลผีเฮี้ยนแห่งนี้เช่นเดียวกันเดี๋ยวไปดูบรรยากาศชาวบ้านหนองบัวบานที่มาทีหลังเนี่ย นะครับจุดธูปเสียงทายขอเลขเด็ดจากกิโล ผีเฮี้ยนแห่งนี้ได้ตัวเลขอะไรกันไปชมบรรยากาศกันครับ
ลูกหลานมาขอหวยเด้ออนุอาเบเอ้ยอันเอาครบแล้วทีแล้ววันนี้ ครบแล้ว
ชัดเจนมากหนึ่งหก
ว่าราชการจังหวัดเราก็ห่วงนะไปไปขอหวยก็จะลืม ดูดูทางด้วยนะครับนะไป
หลานมาทางไกลเลยตาสี
อันนี้ก็จะ
ลูกหลานมาแต่ไกล
พูดมาทางหนองบัวบาน
เซ็งไปโตเลยเด้อ
อืม
เอาไป ฮะอีกาดแล้ว
สี่
สี่สี่
ถูกแน่เนี่ยจุดได้ผ่านเนี่ยวันเต็ม ผ่านแผ่นมันออกแบบนี้
ชื่อวันค่ะชวี
บอบอซื้อซื้อเลขหยังอะนะเออ
โอ้ซื้อสองสี่
ซื้อสองสี่ไว้เรียบร้อยแล้วในถูกมันมีหยังก็ สี่สี่บ่
สี่สี่
โอ้มึงเมื่อกี้สาธุวันจังพี่ยังจังสาธุไอ้มันสองทีสาธุไอ้มันสองทีเอาแต่เนาะสาธุต้นนี่สองทีได้แต่ว่ามันสิออกบอตอนนั้นแล้ว เนาะ
สองสี่กับหกสี่หนูซื้อลอตเตอรี่
อ๋อซื้อสองสี่กับหกสี่ไว้ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว อืม บ่ซื้อ บ่ซื้อไตดินอีกที
สี่สี่ ยัง
ยังบอกว่าบอกบอกบอกค่อยๆบอกค่อยๆค่อยๆจะได้ยินเนาะบอกค่อยๆยังยังยัง
งัวอย่างงัวไหม
อืม
ยังยังค่ะ
เนาะ
ออก
ยังยัง
สามตัวยังนะ
ฮะสามตัวออกยัง
ยัง
ได้เลขไหนสามตัว
ยังค่ะยัง
อืม
มอไซค์
เมื่อคืนนี่นะฝันว่าจังไดก็ขับรถมอ
มอไซค์แล้วทำรถเขาหาย
อ๋อ
นี่ยังไม่ไปถามทะเบียนเขาเลย
โอ้
น่าจะมีหกสี่กับหกห้าเนี่ยเลย
โหเข้าประตูเจ้าของเลย
ค่ะ
แม่นอยู่เด้อซื้อลอตเตอรี่
ถูกถูกเอาล่องล่องทายบ้าง
ช่วงนี้มันสัตว์เนาะ
หนึ่งเป็นเจ็ด
หนึ่งกับเจ็ดโตเดียวกัน
ทายเราบ่เย็นทายแล้ว
นี่จอมปลวกขึ้นแล้ว
ธรรมดา
นั่นคือตัวเลขของที่ชาวบ้านหนองบัวบานนะครับที่อำเภอรัตนบุรีมาทีหลังแต่เลขชัด เลขชัดแต่ไปตรงกับเลขดังแล้วครับไม่รู้จะซื้อได้หรือเปล่าไปหาซื้อลอตเตอรี่แต่บางคนโอ้โหยิ้มแล้วซื้อลอตเตอรี่ไว้สี่สี่หกพอดีเลยนะเหมือนผู้หญิงคนเมื่อสักครู่นี้บอกยิ้มเลยไปตรงกันแล้วในขณะที่นะครับชาวบ้านได้ตัวเลขแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งใส่เสื้อสีชมพูนะครับเห็นตัวเลขในหลักกิโลเลยตรง เลขห้าสิบเนี่ยอยู่ข้างบนโอ้โหบอกว่าเห็นตัวเลขสามตัวชัดๆเลยเดี๋ยวไปดูนะครับว่า ผู้หญิงคนใส่เสื้อสีชมพูคนนี้ เห็นเป็นตัวอะไร ไปดูกันครับ
ก็ หกกับสี่เห็นตรงไหนตรงไหนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตรงนี้ นี่นี่ ตรงไหนสี่เบิ้งเห็นบ่เนี่ย
ถ้ามองในนี้ก็จะ
อ่าเห็นบ่
ได้ไหมคะหกกับ
อ๋อลองสี่เลยลองสี่เลยสี่เบิ้งนี่นี่นี่ตรงไหนตรงนี้
เนี่ยหกกับสี่แล้วตรงนี้ก็เป็นเลขเจ็ด
อ๋อหกสี่ แล้วก็ตรงไหนเจ็ดตัวนี้เจ็ด
เทวดา
อ๋อเป็นเจ็ดอย่างนี้ สามตัวก็หกสี่เจ็ดเห็นเห็นเร็ว
ค่ะ
หกเอาหกเอาหก สี่ เจ็ด
ค่ะแต่เจ็ดนี่ตัดทิ้งไปก่อน
ตัดทิ้งไปก่อนเลยเป็นยังจะตัดทิ้ง เอาไปยังจะตัดทิ้ง
มันอยู่ห่างกัน
มันอยู่ห่างกันปาดนี่แหละนี่แหละนี่แหละตัดทิ้งโอ้ยบ่น่าตัดเลยเพิ่นสิว่าจังซี่ได้บัดนี้เนาะคือคือจังหนึ่งเจ็ดนั่นว่าเออ
ไปแล้วนะ นี่
เห็นเห็นเห็นตรงนี้เนาะเห็นตรงนี้นะครับหกแล้วก็สี่กับเจ็ดเห็นบ่บ่นี่ชัดบ่ล่ะตัวนี้นี่ครับ
ให้เสียบถึงเปิ้ลเลย
เนาะ
ง่าย
โอ้
แล้วแต่สายตาเนาะ
แล้วแต่สายตาเนาะแต่ยังซื้อยังหนึ่งหกสี่เจ็ดหมักบ่
ค่ะหนูซื้อหกสี่ค่ะ
อ๋อซื้อหกสี่อืมแต่เป็นหกสี่มันก็เป็นเจ็ดเข้าทางเจ้าของคือเขา
ซื้อหกสี่กับสองสี่
อ๋อซื้อหกสี่กับสองสี่ไว้แล้วเดี๋ยว
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
อย่างละสามใบค่ะ
เป็นยังจังซื้อหกสี่สี่หกนี่เอามาเตะใส่
ชอบชอบหกกับสองค่ะ
ช่องหกกับสองงวดนี่ช่องหกกับสองก็เลยซื้อไว้เลยอืมแล้วเรามาจุดถูกพอดีเลยหกสี่หกหกสี่โดดเลยเนาะ
สี่สี่หก
โอ้สี่สี่เออสี่สี่หกพูดผิดสี่สี่หก
มีคนอ่อนเตาของมาให้ข้องนะ
ผมไปนะเฮ็ดยังไงสิ
กินเกลืออะไรกัน
โอเคครับผม
เลขทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้นำเสนอมานี้เป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหลังจากที่ชาวบ้านขอโชคขอลาภขอหวยจากหลักกิโลผีเฮี้ยนเสร็จสับเรียบร้อยก็พากันกลับบ้านนะครับเพื่อที่จะได้ตัวเลขแล้วก็จะนำไปเสี่ยงโชคกันในวันที่ สิบหก ตุลาคมที่จะถึงนี้สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมพบกันใหม่ในช่วงหน้าจะมีคลิปอะไรบ้างให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อความบันเทิงหรือใครชอบแบบไหนก็ว่ากันไปนะครับก็ฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในช่วงหน้านะครับขอให้ทุกท่านทุกคนในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้ถูกหวยกันทุกท่านทุกคนขอบคุณครับสวัสดีครับผม